สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียว เฟซบุ๊ก แฟนเพจออเดียวทวัฒน์ครับช่อง YouTube วันนี้พาพี่น้องมาลองต้นปีครับ มาเอาโคลนพี่น้อง ว่าโคลนเนี่ย เอาไปใส่หลุมนะครับ โคลนที่หอมที่สุดครับปลามันได้กลิ่นโคลนใหม่ มันก็จะขึ้นครับเดี๋ยวจะพาไปใส่ครับแต่ตอนนี้มาเอาวัตถุดิบก่อนครับมาเดี๋ยวใจเย็นครับ ใส่เปล่าเนาะ ดำดำมันพี่น้อง จะได้หอม หอมจริงหรือเปล่าครับ ลุ้นกัน พอแล้วล่ะพี่น้องไป ไปครับ ไปแล้ว โคลนครับ ไปพี่น้อง ผิดหลุมกัน <coughs> เห็ดตรงมุมเนาะ มุมคันนา เสร็จเรียบร้อยครับ รอลุ้นกันครับเช้า น้อง ร้อนครับ ทำสองหลุมพอ ไปน้องกลับบ้าน ช่วยเย็นครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง กลับบ้านครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันครับ สองหลุมครับ เป็นการเริ่มต้น ไปเย็นแล้วครับ เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องตอนเช้าๆครับ วันนี้ พาพี่พาน้องมา ลุ้น นะครับ ปลาหลุมครับ ครั้งแรกครับของปีครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับพี่น้องหมอกลง น้ำค้างลงเต็มเลยครับ ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นปลาหลุมกันครับ จะมีผลประกอบการหรือว่า จะมีให้ผมสักตัวไหม ไปครับ ไม่ลองก็ไม่รู้ บรรยากาศครับหมอกลงพี่น้อง สวยงาม นี่ครับบรรยากาศเช้าๆครับสดชื่นครับ ข้าวนี่ก็เท่า ตัวผมเลย ข้าวสวยมากๆเลย ครับไปลุ้นกัน ผมทำเอาไว้สองหลุมนะพี่น้อง ทำเอาไว้สองหลุมแต่ มาดูว่ามันจะมี เข้าให้ผมสักตัวไหม ถ้าผลประกอบการดีก็จะ เพิ่มหลุม แต่เมื่อเช้าเมื่อคืนมันไม่ลมอะ ถ้าลมมามันมีโอกาสลุ้นอยู่พี่น้อง เอา ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลงมือทำเราจะรู้ยังไงว่ามันอร่อย นะครับ ได้ไม่ได้ก็ มาลุ้นมาพร้อมกันนี่แหละ เอาอันแรกพี่น้อง ตรงนี้ วางคำภาระก่อน มีแนวโน้มบ่พี่น้องเอ้ย นี่จะได้ น้ำเต็มเลยครับ น้ำออกมาเต็มเลย บ่มีปลาเลยครับ มีแต่น้ำ เอาจังสิ โอ้ยน้ำออกเต็มครับ เอาไหมเอาไหม อันแรกก็แห้วแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำเขาเต็มเลย เปลี่ยนไหม ไม่มีสักตัว มันไม่มีลม บ่หมานครับนะ น้ำมันออกน้ำมันซึม หายังมาใส่ เอาเบิ่งกันต่อไป มันมีแนวหรอพี่น้อง น้ำมันเต็มมั้ง ขึ้นบ่ โอ้ผิดสูตรผิดสูตร ผลประกอบการไม่ได้เลยครับพี่น้อง เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันนี้เอาใหม่ครับลองใหม่ครับไป ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจครับ ใส่วิธีไหน ใส่แบบไหน แนะนำผมเข้ามานะครับคอมเมนต์กันเข้ามา ว่า ผมกำลังหัดทำครับ นะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ